โอเคครับผมนะ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับ <laughs> วันนี้เรามาจากคอร์ส Anime Fighting Simulator อีกแล้ว เออ หลังจากที่คลิป คลิป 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 คลิปเมื่ออะไรนะ สามเดือนก่อนใช่ไหมเออ เราแจกไป ก็ตอนนี้ตอนนั้นโค้ดน่าจะหมดอายุแล้วแหละ โค้ดไอ้สามเดือนก่อนอะ เราก็จะมาแจกโค้ดใหม่แล้วก็โค้ดที่ยังใช้ได้นะครับเนาะ เออ ก็ก่อนจะไปแจกโค้ดเนี่ยอย่าลืมกด like subscribe ผมด้วยนะ ไม่ทำคลิปนาน <laughs> ติดเรียนติดการบ้าน ติดเกมด้วย ฮะ <laughs> ใส่โค้ดตรงไหนวะ อ๋อ นี่ โอเค โอเค ไปโค้ดแรกเลยเนาะ โค้ดแรกเป็น เราจะเอาโค้ดที่ยังใช้ได้ก่อนเนาะ เดี๋ยวโค้ดใหม่เราใส่ ก็ ก็เหมือนเดิมนะ ก็จะทิ้งไว้ใต้คลิป ไม่ก็ไว้ตรงข้างคอมเมนต์เนาะ อันนี้ผมใส่ไปแล้วนะ มันได้เงินห้าร้อยเยน อ่า ห้าร้อยเยน ต่อไป ผมอาจจะไม่ได้ให้ดูนานนะ เพราะว่าสุดท้ายก็ทิ้งไว้ใต้ลิงก์ใต้คลิปเหมือนเดิม ทุกคนก็ก็วางก็วางเลยเนาะ ของเราซีนอนวี อันนี้ก็ใช้ไปแล้ว น่าจะเป็นโค้ดเก่า แต่ที่ยังใช้ได้นะครับ น่า น่าจะใช้ได้ตลอดแหละ เพราะมันได้แค่ห้าร้อยเยนเอง อันนี้ก็ห้าร้อยเยนเหมือนกันนะครับ ไป enter ไป โอเคนะครับ ก็ <laughs> เมื่อกี้หลุดเนาะ เออ จู่ๆเนี่ยก็ดับ เออ ก็เมื่อกี้เราใส่โค้ดนี้ไปนะครับ ก็ได้ห้าร้อยเยนกันเนาะ ผมน่าจะใช้ไปแล้วแหละ เออ ใช้ไปละ ต่อไปเป็นโค้ดเหมือนเดิมเลย ห้าร้อยเยนนี่จะมีห้าโค้ดนะครับ อันนี้เป็นโค้ดที่สี่เนาะ เอา อ่า นี่นะครับ ลองใส่ โอเค ใส่ไปแล้ว ใส่ไปแล้วนะครับ แล้วก็โค้ดต่อไป นี่หลุดเฉยอ่ะ <laughs> แล้วเนี่ยก็จะมา นี่ครับ โค้ดที่ห้า เหมือนกัน ห้าร้อยเยน เออ ต่อไป เป็นโค้ดอะไรเนี่ย จิคาระนะครับ ไม่แน่อาจจะใส่ไปแล้ว อ่า ได้จริงด้วย ได้อะไรอ่ะ ดูหน่อย <laughs> เล่นไม่เป็นนะทุกคน นี่ป่ะเดี๋ยวจิคาระ น่าจะใช่นะ อ่ะจำเลขไว้นะ สิบเก้าหนึ่ง โอเค อันต่อไปนะครับ เป็นชิคาระเหมือนกัน เบะ อ่า ดูดีว่ามันขึ้นไหม สิบเก้าหนึ่ง อ่ะ ก็เหมือนเดิม มันคือเหรียญอะไรอ่ะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ หรือว่ามันเพิ่มแต่ว่ามันเพิ่มนิดเดียว อันนี้ก็ไม่รู้นะครับ โอเคข้อต่อไป เป็นชิกระเหมือนกัน โอเค อ๋อ ชิกระคือนี่เปล่าเนี่ย ไอไฟสีน้ำเงินน่ะ <laughs> ผมว่าน่าจะใช่นะ เอาเก็บไป น่าจะใช่นั่นแหละ เอ้ย เหรียญสีม่วงเพิ่มละ คือไหนกันแน่วะ <laughs> ช่างมันเถอะ อะไรก็นั่นแหละ เอาเมื่อกี้ใส่โค้ดอะไรไปไหน อ๋อ ใส่โค้ดนี้ไป โอเค ใส่ไปแล้วเนาะ ต่อไปโค้ดชิกระเหมือนกัน นี่นะครับเอ้ย คนนี้สั้น สั้นๆได้ใจความ ดูดิมันเพิ่มไหม เอ้ย เพิ่ม เนี่ย เป็นหมื่นหกแล้ว น่าจะเป็นเหรียญสีม่วงอะไรเนาะ ต่อไปเป็นโค้ดชิกระเหมือนกัน นี่ครับ เรียบร้อย น่าจะ go to สองหมื่นแล้วปะ เอ้ย สองหมื่นแล้วเนี่ย แล้วก็โค้ด เป็นโค้ดใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับ มีสามโค้ด เป็นชิกระหมดเลยเนาะ อ่า ต้องเช็คกัน เฮ้ย โค้ดอันละห้าพันนะ น่าจะใช่ ลองใส่ให้หมดก่อน โอเค โค้ดที่สิบสอง นี่นะครับ โอเค ตอนนี้น่าจะมีสามหมื่นแล้วป่ะ สองหมื่นเจ็ด โค้ดเมื่อกี้น่าจะสองพันนะครับ อันนี้สามหมื่นพอดี โค้ดนี้สี่ สี่ตัวเอง นี่ครับ แอล สาม เอ็น ไอ ไป แล้วของฟรีนี่ ให้ น่าไอคนนี้น่าพันเดียวนะครับ เนาะ ตอนนี้เราก็มีอย่างเยอะเลย สองหมื่นแปด ทำอะไรได้บ้างวะ <laughs> นี่ไม่รู้นะครับเนาะ ไม่เคยเล่นตามตรง จากใจเลย ก็เพิ่งกลับมาทำคลิปนะครับเนาะทุกคน ก็อย่าเพิ่งหายไปไหนเนาะ ก็ไม่ทำนานละ ถ้าเสียมาขอโทษนะครับ วันนี้หิวนอน <laughs> ก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ subscribe ให้ผมด้วยนะ เจอกันคลิปต่อไปครับ อาจจะ stream ก็ได้เนาะ ไม่ได้ stream เป็นเดือนละ <laughs> เจอกันนะผม บ๊ายบาย เออ ก็อย่าลืม ถ้าอยากให้ผมแจกโค้ดเกมอะไรก็บอกนะครับ จะได้หามาแจกเนาะ บ๊ายบาย